สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับครัวลุงบอย Channel อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเมนู คอหมูอบปี๊บเนาะครับเนาะก่อนอื่นเราก็มา ตำเครื่องก่อนเนาะตำเครื่องเราก็สิมีพริกไทยนะครับตำพริกไทยละเอียดนะครับ แล้วก็สิมี กระเทียมนะครับแล้วก็ตำให้ละเอียด นะครับเพื่อที่เราสิได้หมักหมูมันสิได้หอมๆครับก็สิบ่ใส่หลายดอกครับก็สิมีตัวอื่นนำที่ช่วยเพิ่มความหอมของมันอยู่ครับ ถัดมาก็สิเป็นหมูนะครับหมูก็สิเป็นส่วนคอหมูนะครับเราก็สิล้างน้ำเกลือ ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อบ่ให้มันคาวหลายนะ ครับผม ถัดมาก็สิเป็นการใส่เครื่องเทศเนาะครับเครื่องเทศที่เราตำไว้ก็สิเป็นพวกกระเทียมนั่นล่ะครับกับพริกไทยนั่นล่ะครับใส่ ให้ลงไป ครับผม หลังจากนั้นมาก็สิมีการปรุงรสเนาะครับเนาะปรุงรสก็สิมีนี่ล่ะขาดบ่ได้ครับผงนัวครับ <laughs> ขาดบ่ได้ครับแล้วก็สิมี น้ำตาลแหน่จักหน่อยครับบ่ใส่หลายครับใส่หลายมันสิหวานแรงมันสิเป็นของหวานนั่นนะครับ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยครับชอบรสชาติแบบใดก็ปรุงแบบนั้นล่ะครับก็สิมี เพิ่มความนัวอีกเทื่อหนึ่งก็สิเป็น ผงปรุงรสเนาะครับ ใส่เข้าไปครับแล้วก็ สิเป็น น้ำมันหอยครับใส่น้ำมันหอยนี่ก็สิช่วยเพิ่มความหอมนะครับความนุ่มของเนื้อ นะครับ ถัดมาก็สิเป็นซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวใส่ไปเลยครับ มักรสชาติแนวใดก็สิน้ำปลานำครับน้ำปลาก็เวลาอบออกมาก็สิหอมมีกลิ่นหอมของน้ำปลานำครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับใช้มือนี่แหละครับมันจั่งคักครับ พอคลุกเคล้า เข้ากันแล้วก็ ใส่ น้ำมันพืชครับน้ำมันพืชนี่ก็สิช่วยให้เวลาเราอบออกมาแล้วมันก็สิมีความสีเงาๆแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วครับบัดนี้ ข้าวคั่วก็สิใส่เวลาย่างออกมามันก็สิ หอมห่วยๆล่ะครับ เวลากินมันสิขึ้นหอมขึ้นจมูกเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักถิ้มไว้ครับคันมีเวลาก็หมักไว้จัก ครึ่งชั่วโมงครับหรือว่าหมักไว้เป็นมื้อก็แฮ่งสิดีครับมันจั่งสิได้เข้าเนื้อครับคันบ่มีเวลาก็ หมักไว้พอส่ำหนึ่งนี่ก็ได้ครับ ถัดมาก็สิเป็น การดังไฟเนาะครับเนาะดังไฟก็สิใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยครับน้ำมันพืชที่ลุงบอยใช้ก็เป็นน้ำมันพืชที่ เหลือจากการทอดแล้วนะครับกระดาษทิชชู่ก็บ่ต้องใส่หลายหรอกใส่พอมันให้มันติดถ่านติดหยังนี่แหละครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็แม่นไม้ลำปอล่ะครับ แต่ว่าอยู่นี่มันหาบ่ได้ ครับผม คันใส่ทิชชู่หลายควันมันก็สิหลายนะครับ มันก็สิไปรบกวนพี่น้องห้องอื่นเพิ่น <laughs> ถัดมาก็เตรียมถาดครับ ตั้งน้ำครับ ตั้งน้ำเพื่อที่ว่าเราก็สิเป็นถาด ตั้งน้ำเพื่อที่ใส่อบนี่ล่ะครับ แล้วก็สิมีขวด ขวดก็กรอกน้ำเข้าไปอะครับ เพื่อกันบ่ให้มันล้ม แล้วก็หมูก็เสียบใส่เหล็กไว้ครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวมาห้อยเลย แล้วก็ใส่ก็ห้อยตามจำนวนที่เราต้องการ เอาส่ำมันห้อยได้นะครับพี่น้อง แต่หลายๆ มันก็สิล้มสิหยังไป เอาส่ำมันห้อยได้นี่ล่ะครับ บอยก็สิเทื่อละสามพอนะครับ พอหลังจากห้อยแล้วก็ จังหวะสุดท้ายครับ ก็เอาปี๊บมาคลุมตั่วครับบัดนี้ คลุมปี๊บลงไป ปึ๊บ เรียบร้อย บาดนี้ก็รอเวลาตั่วครับบัดนี้ รอไปจักประมาณ 15 นาทีครับ พอ 15 นาทีแล้วก็เปิดออกมาเบิ่ง แล้วก็มากลับข้างครับ กลับข้างแล้วก็อบต่อครับ อบต่อไปอีก 15 นาที ประมาณเนาะครับเนาะ มันสิได้สีสันประมาณนี้ครับ พร้อมที่จะกินแล้วครับ ประมาณนี้ สีสันสวยงามเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆ ก็บอกลุงบอยแหน่เด้อครับ ก็เพิ่งหัดเฮ็ดนี่ล่ะ หลังจากนั้นมาก็มาซอยครับ ซอยใส่จานกิน กินกับน้ำพริก แจ่วบักขาม แจ่วปลาแดก หรือว่ากินกับตำบักหุ่งก็ได้ครับ ได้หมด ข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับ ได้เบิดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ามักคลิปก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ครัวลุงบอย Channel เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ